น่าจะมีนะช่วงนี้ นั่นไง มีอีกตัวครับ เดาไม่ผิดจริงๆเดาไม่ผิดเลยครับลงไปได้ตัวเลย ลงไปปุ๊บได้ตัวปั๊บเลย กะแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ครับนี่ กะแล้วต้องอยู่ตรงนี้จริงๆครับอยู่ใต้สะพาน อีกหนึ่งตัว ตัว